วันนี้นะคะจะพามาดู ตำนานหรือต้นตำรับ ของบุคคลที่ทำหลัก มานานนานกี่ปีนะคะพี่
โอ้40 ปีได้แล้วเนี่ย
นาน40 ปีนะคะ อันนี้คือต้นตำรับ
ตั้งแต่มาตั้งแต่8 บาทนะ
ต้นตำรับเลย นะคะผ่าสวยผ่าเนียน นี่นะคะ ผ่าสวยกว่าเครื่อง เพราะว่ามีความชำนาญในการผ่าแล้ว นี่นะคะ แต่ละซี่ อันนี้พี่ทานะคะ ลืมแนะนำชื่อ คนนี้ชื่อพี่ทาทำหลักมานานกว่า40 ปี อันนี้พี่สมชายเป็นหลัวของพี่ทานะคะ หลัว <laughs> นะคะอันนี้หลักอยู่ข้างหลัง อยู่ด้านหลังนะคะอันนี้เป็นบ้านที่หนึ่ง บ้านแรกเลยที่จะพามาชมนะคะของวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูหลักก่อน นี่นะคะ อันนี้รอคนสั่งมารับนะคะ จำนวนเท่าไหร่นะพี่เขาสั่งไว้
150,000
ว่ารอบนี้150,000นะคะ นี่ค่ะ พามาดูตำนาน ตำนานก็ทำนานเหมือนกัน40 กว่าปี นะคะสองคน
ส่งลูกจบปตรีไป3 คนแล้ว
นะคะทำหลัก สามารถตั้งหลักแล้วก็สามารถ ส่งลูกเรียนจนจบปริญญา ไปกี่คนนะพี่3 คนเนาะ3 คนนะคะ นี่ เป็นตัวอย่างเลย นะคะ